บ้านตั๊ก มยุราอายุ หกสิบสี่ ไม่แก่ลง จับสามีได้ที่วัด ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสอง ออกกำลัง สองร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง สระผมทุกวัน ปมไม่ให้อภัยอดีตลูกเขย เปิดบ้านตั๊ก มยุราอายุ หกสิบเอ็ด ไม่แก่ลง จับสามีได้ที่วัด ได้ถึงกับก้มขอร้องเรื่องนี้ คนเลยเมาส์กันว่าพี่ตั๊กเป็นสายเป๊ะ เป๊ะทุกอย่าง คือทุกสิ่งที่เราทำ เราอยากทำให้มันดี ไม่ใช่ว่าเราแต่งตัวออกมาแล้ว คนเขามองไม่ดี เขาจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ลากรองเท้าแตะ แต่ถึงหน้าจะไม่แต่ง แต่เส้นผมคือต้องดูแลตลอดเวลา ห้ามหัวเหม็น แล้วคือคุณหนุ่ยสามีเรา เขาเป็นคนเก็บรายละเอียดตลอดเวลา อย่างล่าสุดเรานอนอ้าปาก คือเราเป็นคนที่นอนหงาย และเวลาเราเหนื่อยมากๆ มันก็คงอ้าปากออกมาเอง แล้วทีนี้คุณหนุ่ยเขาคงตื่นขึ้นมาเห็น เห็นว่าเรานอนอ้าปาก แล้วเขาก็มาบอกเราว่า คุณสงสัยเมื่อคืนนอนหลับสนิทมากใช่ไหมช่วงนี้ ถึงนอนอ้าปาก คือเราเลยต้องดูดีตลอดเวลา เพราะถ้าเราไม่ดูดี เขาก็มองคนอื่นด้วยไง มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลตัวเองตลอดเวลา พร้อมทั้งยังเผยอีกด้วยว่า ช่วงหลังไปทำบุญ แต่ไม่ไปปฏิบัติธรรม สามีมากกว่า ยังบอกคุณหนุ่ยอย่าไปบวชนะ เดี๋ยวไม่มีใครอยู่กับตั๊ก อย่าทิ้งตั๊กนะ ทิ้งตั๊กไม่ได้นะ ตั๊กอายุขนาดนี้ เดี๋ยวไม่มีใครเอานะ หัวเราะ ถ้าคนปฏิบัติธรรมหรือเข้าวัดคือสามี เราสวดมนต์ แต่ถ้าคืนนี้เหนื่อยก็อาจจะนอนเลย คุณหนุ่ยก็สะกิดทำไมไม่สวดมนต์ เราทำบุญ ทำทุกอย่างไม่ปฏิเสธ แต่ไม่ถึงกับเข้าวัดสามวัน ตั๊ก มยุรา มยุราเคลียร์ทุกดราม่า ลูกสาวกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่โทษใคร ลูกเลือกคู่ชีวิตผิด เป็นประสบการณ์ของเขา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ น้ำตาลณัชชา เสวตศิลา ลูกสาวบุญธรรมของตั๊ก มยุรา ดาราและพิธีกรชื่อดัง ได้ออกมาประกาศตัวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากเพิ่งเลิกรากับสามีชาวฮ่องกง ซึ่งด้านคุณแม่สาว สองพัน ปี ได้ออกมาเผยว่า น้ำตาลได้จัดงานแต่งเล็กๆ ได้ปีกว่าแล้ว กระทั่งมีลูก ส่วนเรื่องที่แยกทางกับสามี ก็เคารพการตัดสินใจของลูก แต่ข้อดีคือ พอเขามีลูก เขาเก่ง เขาเลี้ยงลูกเอง เขาไม่ใช่คุณหนู ไปไหนก็หิ้วใส่สีข้างไป แล้วก็ไม่จ้างคนเลี้ยงด้วย มีแม่บ้าน และไม่ได้อยู่บ้านแม่ด้วยนะ มีที่ให้อยู่แต่เขาอยากใช้ชีวิตของเขาเอง เขาไปอยู่เลยบ้านเราไป สิบห้า นาที ใกล้ๆกัน วันเสาร์อาทิตย์คุณหนุ่ย เขาหลงหลานอยากไปดูหลานก็ไปกัน เขาเลี้ยงลูกเอง น่าเอ็นดู น่าตีเลย ตาชั้นเดียว เรื่องคอมเมนต์ดูนะ แต่เรารู้ว่าเรารับไม่ได้ เป็นคนจิตใจอ่อนไหว เราเป็นศิลปิน ใครว่าเรามากๆก็รับไม่ได้ เดี๋ยวพอมาออกรายการอย่างนี้ก็จะมีเรื่องในโซเชียล คือจะเห็นข่าวแต่จะไม่อ่านคอมเมนต์ เรารับบางเรื่องไม่ค่อยได้ เราก็มนุษย์ รับบางเรื่องไม่ได้ เคยหนีออกจากบ้านด้วยเหรอ ถ้าบอกว่าแต่งงานแล้วไม่ทะเลาะกันมันไม่จริง มันต้องมีปากเสียงกันบ้าง เวลาเถียงเราจะมีอารมณ์เราก็หนีเลยดีกว่า ขับรถออกจากบ้าน ไม่อยากอยู่แล้ว แต่พี่ไม่ได้ไปไหนนะ จอดมันข้างซอยนั่นแหละ แล้วก็มองว่าเขาจะมาง้อเราไหม เขาไม่มา สรุปเราก็กลับบ้านดีกว่า แล้วเดินขึ้นไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาทะเลาะกันพี่จะเป็นอย่างนี้ ไม่ไปสร้างภาระให้ใคร แต่จะจอดรถนอนข้างซอยนั่นแหละ ดูแลดีขนาดนี้ บ้านเล็กบ้านน้อยมีไหม ไม่อยากรู้แล้ว ไอ้บ้านคงไม่มี คงมีเป็นหย่อมๆ ถามว่าเคยจับได้ไหม เคย แต่เดี๋ยวนี้หมดฤทธิ์แล้ว พอให้ไปดันไม่ไป แบบนี้ต้องเรียกว่าเสือสิ้นลายใช่ไหมคะ